ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกมตำนานแห่งเทพี Chaos เกมมือถือ MMORPG แอคชั่นแฟนตาซีที่จะมอบประสบการณ์ของเหล่าทวยเทพ สงครามแห่งแร็คนาร็อกมาไว้ในบนมือถือให้เพื่อนๆได้เล่น ด้วยเอฟเฟกต์สุดตระการตา แฟชั่นสุดอลังการ ต่อให้แม้สเปคไม่แรงมากก็สามารถเล่นได้ แบบลื่นๆ ลื่นไหลกันเลยนะครับสำหรับภายในเกมจะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปรับชมแล้วกันนะครับในการสร้างตัวละครเขาก็จะมีสามคลาสระดับตำนานให้เพื่อนๆเลือก แต่ละอาชีพก็จะมีจุดเด่นเอกลักษณ์แตกต่างกันไป อาชีพแรกนักรบมังกร แชมเปี้ยนแห่งความยุติธรรม ที่จะต่อสู้เพื่อเกียรติยศและความรุ่งโรจน์พวกเขาถือดาบใหญ่โตในแต่ละมือ ไม่ต่างจากพายุหมุนแห่งเรกกาอาชีพที่สองนักเวท ปรมาจารย์แห่งสรรพธาตุที่สามารถควบคุมพลังแห่งปงการได้ด้วยปลายนิ้ว ด้วยการครอบครองความรู้มาหลายต่อหลายรุ่นทำให้นักเวทสามารถปลดปล่อยพลังเวททำลายล้างใส่ศัตรูได้ อาชีพที่สามนักธนู จอมขมังธนูหลายกาจที่ไม่เคยยิงพลาดเป้า ได้รับการฝึกฝนจากเอลฟ์โบราณ ความเชี่ยวชาญในศาสตร์ธนู ไม่มีใครเทียบได้แม้แต่ทวยเทพก็ตาม และในอนาคตเนี่ยเขาจะมีคลาสอื่นๆเพิ่มเติมมาอีกนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอยู่สามคลาส ถ้าเราเลือกอาชีพที่เราชอบได้แล้ว เราก็ใส่ชื่อตัวละครที่เราต้องการ หรือเพื่อนๆจะสุ่มชื่อเอาก็ได้นะครับ จากนั้นก็ทำการกด start เกม ระบบเกมก็ง่ายๆเลยครับ ให้เราดำเนินเรื่องตามคำแนะนำของตัวเกมได้เลย เขาก็จะมี quest เนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายคอยให้เรากดหรือเราไม่กดเราปล่อยเฉยๆเนี่ยเขาก็จะดำเนินเนื้อเรื่อง quest ให้เราเองอัตโนมัตินะครับผมเรียกได้ว่าเลเวลของเกมนี้ขึ้นง่ายมากๆ แล้วก็ฉากการต่อสู้นะครับอลังการสุดๆ เห็นไหมครับ ฉากการเปิดตัวบอสขนาดเป็นบอสเริ่มต้นตัวกระจอกยังขนาดนี้โอ้โหเรียกว่าบอสกระจอกได้ไหม ฮ่อ อืมบินขึ้นสู่หลังมังกร และยังไงต่อ เป็นไปไม่ได้ ตายไปซะตกสู่หุบเหว แต่เรายังอยู่พระราชวังบนเขา ซัดกับเทพต่อนะครับ ไปไปมาซัดกับซีอูเฉย เออเขากลายร่างแล้วสินะ ระวัง อาเทนาตัวรับ quest ของเราเนี่ยอย่างน่ารักเลยนะครับ จะเรียกว่าน่ารักไม่ได้สิ ก็เป็นเหล่าทวยเทพเปรียบเทียบกับความน่ารักนี่ไกลโขนคนละโยชน์เลย ไม่รู้จะเอาคำจากไหนมาบรรยายนะครับกด quest ไป คนยังเดือด เดี๋ยวเราต้องรีบเวลรีบ quest ครับ ระบบต่างๆจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อตัวละครของเรามีเลเวลมากยิ่งขึ้น
สำหรับวิธีการเก็บเลเวลนอกจาก อี พี ที่เราจะได้รับจาก quest หลักก็ยังมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ในกิจกรรมประจำวัน กิจกรรมไหนที่ได้ อี พี เขาก็จะขึ้นแถบสีเขียว ในหน้าเมนูกิจกรรมหรือภารกิจนั้นๆนะครับแต่ถึงแม้ว่าบางอันอาจจะไม่ได้ขึ้น อี พี แบบนี้ ก็ยังได้ อี พี ก็มียังด้าน อี พี รางวัลเป็น EXP วิธีการร่วมเล่นก็ง่ายๆนะครับแค่เรากดไปเขาก็จะมายังเมนูหรือภารกิจนั้นๆนะครับหรือเพื่อนๆจะกดเข้ามาที่ด่านตรงนี้ก็ได้นะ อย่างตะกี้เป็นด่าน อี พี นะครับก็จะอยู่ในหน้าเมนูที่สอง เราก็จะเจอ dungeon อี พี อ่ะเดี๋ยวเราไปลองลงกันดู ภายในด่าน อี พี นี้นะครับเขาก็จะมีโบนัสเพิ่มพลังโจมตีฤทธิ์ของอาร์เดสซึ่งจะบวกพลังโจมตีโดยรวมถึง หนึ่งร้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ buff อันที่สองนะฮะก็จะเป็น buff ทูตสวรรค์ประทานพร จะบวก อี พี สูงสุดให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเด้งขนาดนี้เลยนะ หลอด อี พี ข้างล่างนะครับ ตอนนี้ตัวละครของผมอยู่ที่เลเวล สองร้อยสี่สิบแปด ขึ้นมา สองร้อยสี่สิบเก้า แล้วนะครับ ดันหนึ่งเนี่ยได้หลายเลเวลมากๆ ก็ขึ้นอยู่กับช่วงระดับเลเวลของเรา และก็ค่า บี พี ของเราด้วยนะครับที่ผมลงไปตะกี้นะครับ จากเลเวลเริ่มต้นเนี่ย สองร้อยสี่สิบห้า จบลงที่ สองร้อยห้าสิบสอง สำหรับ dungeon อี พี เนี่ยวันหนึ่งเราจะลงได้ สอง ครั้งต่อวัน แต่เวลานั้นเราสามารถซื้อสิทธิ์เพิ่มเติมได้นะครับ โดยการใช้ผ้าคลุมปีศาจ ตัวช่วยในการเพิ่มค่า อี พี นะครับ ก็ยังมีโบนัส อี พี ที่เพื่อนๆต้องมีวิญญาณผู้คุ้มครองราชินีก่อนนะครับ เป็นตัวนี้ก็จะบวกโบนัส อี พี ให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ เขาก็จะลดราคาให้เราด้วย แต่เจ้าตัวนี้เขาก็จะมีระยะเวลานะครับ และสำหรับโบนัสอภินิหารจะอยู่ในหน้า วี พี โบนัส เราต้องเปิดใช้งานโบนัสอภินิหารก่อนนะครับ ถึงจะได้รับ buff อี พี สัตว์ประหลาดบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลกระฉูดเพราะดัน อี พี อ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของการเก็บเลเวลด้วยวิธีอื่นนะครับ นั่นก็คือ quest ทูตสวรรค์ ในกิจกรรมนี้เขาก็จะให้เราเนี่ยโจมตี monster นะครับ ในสถานที่ต่างๆในแต่ละรอบนะครับ และถ้าจะให้ดีอย่าลืมกดเคลมคูณสองด้วยนะครับ และถ้าเรามีทองเนี่ยเราสามารถใช้ทอง เพื่อให้เราเนี่ยสามารถโจมตีได้แบบอัตโนมัตินะครับผม โดยที่เราไม่ต้องทำการเล่นเองเลยนะ เรียกได้ว่าสบายขึ้นกว่าเดิมเยอะ อ่ะ กดเคลมคูณสองนะครับ ไปดู อี พี ได้มาครึ่งหลอดเลย ตอนนี้เวล สองร้อยห้าสิบสี่ แล้ว กดเคลมคูณสองไปอีกทีนึง ตอนนี้เลเวลตัวละครอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า แล้วนะครับ ว้าว ตอนนี้ก็อยู่ที่เลเวล สองร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ เดี๋ยวเราหยุดทำภารกิจนี้กันก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำต่อนะครับ มาลองดู quest พันธมิตรกันบ้าง สำหรับ quest พันธมิตรเนี่ยเราสามารถกดสำเร็จเสร็จสิ้นทันทีได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำภารกิจเนี่ยก็กดไปนะครับ ตี monster ปั๊บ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  แล้ว quest ล่าค่าหัวล่ะ คือแต่ละภารกิจเนี่ยเขาก็จะได้รับของรางวัลแตกต่างกันไป นอกเหนือจาก อี พี ที่เราจะได้รับตามด่านแล้วนะครับ การที่ตัวละครของเราเลเวลสูงขึ้นก็จะสามารถเปลี่ยนคลาสได้ การเปลี่ยนคลาสเนี่ยต้องทำตามเงื่อนไขของเขาก่อน ยิ่งเราเปลี่ยนคลาสสูงขึ้น เราก็จะสามารถสวมใส่อุปกรณ์ขั้นที่สูงขึ้นได้นะครับ เงื่อนไขการเปลี่ยนคลาสในแต่ละคลาสเขาก็จะมีบอกอยู่ ตอนนี้ตัวละครของผมเลเวล สองร้อยห้าสิบเก้า เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนเป็นคลาสสี่แล้วกันนะครับ อ่ะ เราก็จะเปิดใช้งาน และต้องใช้ไอเทมในการเพิ่มดาวด้วยนะครับ ก็กดไปเลย ถ้าเราไม่มีไอเทมชิ้นนี้ เราสามารถใช้เหรียญทองเพื่อเปิดใช้งานได้ หรือว่าเราจะไปฆ่าบอสเอาก็ได้ แต่ในที่นี้ผมก็จะเปิดใช้งานเลยแล้วกันนะครับ เมื่อเปิดครบ เราก็ไปทำการท้าทายบอสต่อสู้นะครับ ชืบ ผู้ดูแล เลเวล สองร้อยห้าสิบ ปล่อย skill ไป ฟึบ ฆ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฟรึง อัพคลาสขึ้นสู่คลาสที่สี่ โอ้โห ดูฉากการเปลี่ยนคลาสนี่สิครับ และก็เพิ่มค่าพลังในการเลื่อนคลาสด้วยนะ จึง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 
จากนั้นเขาก็จะมีไอเทมขายให้เรานะครับ อันนี้ไอเทมพวกนี้แนะนำให้รีบซื้อไว้นะครับ เพราะในนี้ก็จะมีอุปกรณ์ขั้นที่สูง และซื้อได้ในราคาที่ถูกมากๆนะครับ ระบบเด่นของเกมนี้นะครับก็จะอยู่ที่ทูตสวรรค์ เวลาเราต่อสู้เนี่ยเราสามารถกลายร่างเป็นทูตสวรรค์เพื่อใช้งาน skill ได้นะครับ ทูตสวรรค์แต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป เดี๋ยวเรามาดูทูตสวรรค์กันสักหน่อยนะครับผม ทูตสวรรค์ตัวแรกที่เราจะได้รับมาฟรีเลยก็คืออาเทนาเป็นตัวละครที่เราจะได้รับจากการปลดล็อกเงื่อนไข skill ของเขาก็จะอยู่ทางด้านล่างนะครับ ส่วน skill อื่นๆเนี่ยจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราปลดล็อกถึงขั้นที่เขากำหนด ก็จะมีขั้น ห้า ขั้น สิบ ขั้น สิบห้า และขั้น ยี่สิบ การปลดล็อกขั้นก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นั่นก็คือการฝึก ยิ่งเราฝึกไปเยอะนะครับ ตัวละครก็จะแน่นอนโหดขึ้นนะครับ ฝึกๆก็จะได้ค่า status สูงขึ้น ได้อาวุธเทวะอาเทนา อาวุธเทวะของทูตสวรรค์ยังสามารถอัปเกรดเพิ่มค่า บี พี ได้อีกด้วย แต่เราก็ต้องมีไอเทมในการอัปเกรดก่อนนะครับ ตอนนี้อาเทนาเนี่ยก็อยู่ที่ขั้น สอง เป็นที่เรียบร้อย ถ้าอยากอัพขั้นต่อก็กดไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่เราก็ต้องมีไอเทมนะ ต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์แห่งทูตสวรรค์ในการอัพแต่ละขั้น การฝึกทูตสวรรค์ สัญลักษณ์ตรงนี้ต้องเต็มก่อนนะครับ ถ้าปลดล็อกหนึ่งขั้นเนี่ยก็จะได้หนึ่ง โดยรวมแล้วต้องอัปเกรดถึงสิบครั้งนะครับ เพื่อจะได้เป็นหนึ่งขั้น อ่า ก็กดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาเทนาขั้นสาม แน่นอนโหดขึ้นอยู่แล้วนะครับ อ่ะ งั้นกดไปต่ออีกนิดนึง พอไหมเนี่ย ปลดล็อกขั้นห้า เออ อาเทนาขั้นที่สี่ ชึง พลังเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นสู่อาเทนาขั้นที่ห้า นี่ครับผม ของจริงจะอยู่ตรงนี้ skill ก็จะถูกปลดล็อก ซึ่งทูตสวรรค์ของเกมนี้มีเยอะมากนะครับ มีทั้งแพนโดล่า อันนี้ก็จะเป็นตัวละครแพนโดล่านะครับอาวุธเทวะของเขาก็คือแส้ มีตัวนี้ฮะ อัสซา นักเวท ซึ่งเงื่อนไขการได้รับเนี่ยเขาก็จะมีบอกอยู่ทางด้านขวาเลยนะครับ ตัวหลังๆนี่จะเท่มากกว่านี้อีกนะครับ นอกจากทูตสวรรค์แล้วก็ยังมีพวกพาหนะ สัตว์เลี้ยงแล้วก็ relic เราก็จะดูได้จากพิภพตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นพาหนะที่เราจะได้ตอนแรกนะครับ แต่อันนี้ผมอัปเกรดขึ้นมาสู่ขั้นสองแล้ว ขั้นแรกจะเป็นแบบนี้นะครับ กวางสนธยา ขั้นสองเป็นอาชาศึกอสุนีขั้นสามก็จะเป็นตัวนี้ฮะ ซึ่งการอัพขั้นก็เหมือนกันนะครับ เราต้องทำให้ตาม้าตรงนี้อัพให้จนเต็มก่อน งั้นเดี๋ยวเราซื้อที่อัพหน่อยละกันนะครับ อืม กดที่อัพไป ขึ้นสู่ขั้นสาม เด็กพายุ ชึง ถ้าเราอัพขึ้นสู่ขั้นสี่ ก็จะเป็นตัวนี้เลย ผู้นำพาลุงอรุณ ว้าว บวกพลัง บี พี โคตรเยอะ และถ้าเป็นขั้นห้า ขั้นห้าก็จะเป็นราชาหมาป่า ถ้าเราอยากเปลี่ยนพาหนะให้ไม่เหมือนใคร เราก็ทำการไปสวมใส่ skin ได้นะครับ skin ของพาหนะเนี่ยก็จะมีเท่ๆมากมาย อันนี้ก็จะเป็น skin ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ เรือรบสวรรค์ อันนี้ร่างธรรมดาก่อนนะ กดแปลงกาย และเลือกใช้งานพาหนะ บึ้ม โอ้โห เท่กว่าเดิมเยอะเลย หรือจะเป็นพาหนะแบบอื่นๆนะครับ โอ้ มีหุ่นด้วยนะ นี่เลยครับ รถลาก หมาศึกเที่ยงคืน รถมอไซค์ก็มี
หมาป่านะครับหรือว่าจะเป็นรถศึกพูดผี นี่ผมเลื่อนมาให้ดูแบบคร่าวๆนะยังเยอะขนาดนี้เลยโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้จากกลพายุ เท่มาก มังกรเหล็กนะครับและนอกจากพาหนะก็จะมีในส่วนของสัตว์เลี้ยงซึ่งสัตว์เลี้ยงก็สามารถอัปเกรดขั้นได้เช่นกันนะครับดูสัตว์เลี้ยงขั้นสามนะครับถ้ากลายร่างก็จะเป็นเห็ดพยากรณ์และแน่นอนก็จะมี skin สัตว์เลี้ยงมี skin ผู้พิทักษ์ลาวาหรือจะเป็นภูตดอกไม้ skin สัตว์เลี้ยงหัวใจกุหลาบผู้คุ้มครองดาราจักรมีแพนด้ายังมีเลยนะครับหรือจะเป็นตัวนี้นำทางวิญญาณและในส่วนของ relic ก็จะเป็นอาวุธที่บินอยู่รอบตัวเรานะครับนี่สังเกตได้จากตรงนี้เลยนะเขาก็จะบินอยู่อย่างนี้แน่นอนว่าเราสามารถอัปเกรดขั้นเพิ่มความเท่ได้นะครับหรือว่าเราจะสวมใส่เอา skin ก็ได้เหมือนกัน นี่ผมใส่มังกรไปนะครับก็จะมีมังกรบินวน เขาก็จะมี skin เท่ๆหรือ skin แบบสวยงามมากมายแต่ละ skin ก็จะมีพลังค่า บี พี ค่าพลังบัญชีของเราก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับดูอย่างนี้ฮะมังกรเลยนะอำนาจสูงสุดหรืออันนี้ล่ะ Silver Hydra และตัวละครของเราเนี่ยยังสามารถเท่ขึ้นได้อีกด้วยนะครับถ้าเราทำการเก็บชุดเทวะเข้าสู่คอลเลกชันอยู่ในส่วนของหัวข้อเก็บอุปกรณ์เทวะเลยครับถ้าเป็นอุปกรณ์ทั่วไปขั้นหนึ่งแค่เรามีไอเทมตามที่เขากำหนดแล้วปลดล็อกฟังก์ชันให้เรียบร้อยชุดของเพื่อนๆก็จะถูกปรับเปลี่ยนแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวเรามาลองดูชุดพรีเมียมขั้นสองนะครับกดเปิดใช้งานนะครับให้เรียบร้อยซึ่งการเปิดใช้งานก็จะได้ค่าพลังรวมถึงจะได้รับโบนัส skill ด้วยนะครับผมตอนนี้ชุดก็ถูกเปลี่ยนแล้วนะเห็นไหมก็จะมีความเท่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับขนาดไม่ได้สวมใส่ชุดแฟชั่นนะนี่ ขั้นสามพรแห่งออโรรานี่เลยครับ เท่ไหมเดี๋ยวลองดูออกมาข้างนอกก่อนนี่ตอนนี้ก็ถูกเปลี่ยนแล้วนะครับอันนี้ชุดขั้นสามนะส่วนชุดขั้นสี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับดูดีขึ้นมามากกว่าเดิมอีกนะครับชุดขั้นห้านะครับก็จะเป็นแบบนี้ขั้นหก สามดาวกับสี่ดาวเนี่ยแทบไม่ต่างกันนะครับส่วนขั้นเจ็ดนี่ชุดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ถ้าเราไม่รู้วิธีหาเราก็กดที่ช่องได้เลยเขาก็จะมีวิธีบอกอยู่นะครับว่าเราจะสามารถหาได้จากไหนบ้างหาได้จากบอสปีศาจก็ให้เราไปตีบอสพวกนี้นะครับหรือจะเป็นบอสโบนัสนี่ชั้นเจ็ดตรงนี้นะครับก็มีเหมือนกันอย่างที่เห็นนะครับว่าอุปกรณ์ของเกมนี้ก็จะมีเป็นระดับขั้นแล้วก็เป็นระดับดาว นอกจากระดับขั้นระดับดาวแล้วนะครับก็ยังมีในส่วนของสีด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นขั้นเดียวกันแต่ถ้าสีแตกต่างกันนะครับนี่จะเป็นสีแดงใช่ไหม บี พี ที่บวกให้เนี่ยก็จะเยอะมากกว่าและก็จะมีเซตเมื่อเราใส่ครบตามที่เขากำหนดสองชิ้นสี่ชิ้นหกชิ้นก็เรียกได้ว่าบวกเยอะพอสมควรเหมือนกันนะไหนๆก็มาระบบอุปกรณ์แล้วก็พูดสักหน่อยกับระบบหลอมเราสามารถเพิ่มประสิทธิภาพให้กับอุปกรณ์พวกนี้ได้นะครับเป็นการเพิ่มเลเวลซึ่งในส่วนของการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนอุปกรณ์ไปแล้วบวกตรงนี้ก็ยังคงอยู่และการที่เราเพิ่มประสิทธิภาพควรที่ต้องเพิ่มให้อยู่ในระดับบวกเท่าๆกันหรือใกล้เคียงกันนะครับก็เพิ่มทีละสิบเวลยี่สิบเวลนะครับเพราะว่าถ้าเราเพิ่มทีละสิบเวลสิบเวลก็จะได้ผลโบนัสจากตรงนี้ด้วยนะเป็นประสิทธิภาพโดยรวมเสร็จค่าพลังบวกสิบทุกชิ้นแต่ตอนนี้ผมทำบวกไปถึงยี่สิบแล้วนะครับก็จะได้เสร็จค่าพลังบวกยี่สิบ ก็กดรับมาอีกนะครับ พลัง บี พี ก็จะเด้งมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมีในส่วนของการขัดเกลานะครับ การขัดเกลาเนี่ยก็เหมือนเป็นการบวกอีกหนึ่งระดับ แต่การบวกแบบนี้ก็จะมีอัตราการสำเร็จมากน้อยขึ้นอยู่กับการบวก ซึ่งมีโอกาสที่เราจะแตก ฉะนั้นเราต้องบวกแบบไล่ๆเหมือนกันนะ อย่างง่ายๆเลยก็คือบวกให้ทุกอันเนี่ยเป็นบวกสามก่อนนะครับ อืม บวกสามนะครับ ก็จะเอาผลของเซตจากตรงนี้เข้าไปอีกนะครับ ตรงนี้จะบวกพลังให้เป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถือว่าดีมากๆ การขัดเกลาตรงนี้ก็จะทำให้ชุดอุปกรณ์ของเราเนี่ยมีแสงด้วยนะครับ ถ้าเราทำการตีบวกสามทุกชิ้น นี่แสงก็จะเป็นสีเขียวนะแบบนี้นะครับ มีออร่าหน่อย ดูสี และถ้าเราบวกหกทั้งชิ้น นี่ครับ แสงก็จะเป็นสีฟ้า ถ้าเราบวกไปถึงบวกเก้านะครับ แสงก็จะเป็นสีชมพู ถ้าเราบวกไปถึงสิบสองทุกชิ้นนะครับ แสงก็จะเป็นสีทองนะครับสิบห้าทุกชิ้นนะครับ ก็จะเป็นออกแนวสีแดงหน่อย สิบแปดทุกชิ้นนะครับ ก็จะออกแนวสีทอง แล้วก็ยี่สิบเอ็ดทุกชิ้นนะครับ สีทองนี่ก็แบบนี้เลยนะ ยี่สิบสี่ทุกชิ้นนะครับ สีทองฮะ เข้มขึ้นมาหน่อย ขัดเกลาไปจนถึงขั้นสิบบวกยี่สิบเจ็ดทุกชิ้น ก็จะสีทองแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตัวก็จะเป็นออร่าแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าโคตรเท่ อะไรจะเท่ขนาดนี้ นอกจากหลอมแล้วก็ยังมีในส่วนของระบบเซต ถ้าเราใส่ให้ครบเซตก็จะบวก บี พี เข้าไปอีก หรือจะเป็นในส่วนของการฝังนะครับ เขาก็จะมีหินอัญมณีเนี่ยให้เราฝัง เรามาฝังเพื่อเพิ่มค่า status อื่นๆได้นะครับ ขึ้นอยู่กับหินของเรานะ หรือว่าเราจะทำการอัปเกรดหินก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้พลังเหมือนกัน ประดิษฐ์ก็ยังมี ถ้าเรา drop อุปกรณ์มาเยอะจากการฆ่าบอส เราก็สามารถมาเลื่อนขั้นอุปกรณ์ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมใส่ไปก่อนนะครับ เอาเป็นอันนี้ดีกว่า โอเค ให้เป็นสีทองนะครับ ก็กดประดิษฐ์เข้าไปเลย แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ เห็นไหม พลังก็จะเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีให้เราเนี่ยประดิษฐ์หลากหลายเมนู การเพิ่มพลังตัวละครในหัวข้ออื่นๆก็กดเข้ามาที่ตัวละครนะครับ เราก็เพิ่มพลังด้วยผลไม้วิเศษ ตรงนี้จะบวกค่าพลังให้เยอะหน่อย ขึ้นอยู่กับระดับของผลไม้นะครับ ยิ่งผลไม้สีแดงเนี่ยก็จะบวกค่า บี พี ให้ถึง ห้าพัน การกินเข้าไปหนึ่งเม็ดนะครับ เนี่ยดูฮะ status บวกมาอย่างเยอะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนชุด costume เครื่องแต่งกายของตัวละครเอาก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่อยากใส่ชุดอุปกรณ์เทวะภายในเกม เราก็เปลี่ยนเป็นชุดแฟชั่นตามนี้เลยนะครับ กดแปลงกาย ดูครับ ตัวละครก็เท่มากยิ่งขึ้น แฟชั่นของเกมนี้มีเยอะมากๆนะครับ ให้เราเลือกใช้ โอ้ เจ้าแห่งเทวะนะครับ ชุดเอลฟ์ก็ยังมี ชุดนักสู้อาชีพนะครับ ชุดราชสำนัก อันนี้เป็นแค่คลาสเดียวที่ผมเล่นนะ คลาสนักเวทนะครับ คลาสอื่นๆ ตัวละครอื่นๆเนี่ยก็จะมีชุดที่เท่มากกว่านี้อีก มีชุดเครื่องแต่งกายของตัวละครแล้ว ก็ยังมีในส่วนของ skin อาวุธเทวะ โอ้โห มีแบบน่ารักด้วยนะ เกิน ที่สำคัญความเท่ของตัวละครเนี่ยก็จะเปิดปลดล็อกเมื่อเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นั่นก็คือระบบปีก เพื่อนๆสามารถอัปเกรดปีกได้นะครับเพื่อเพิ่มระดับขั้น ยิ่งเรามีปีกขั้นที่สูงขึ้น ความเท่ก็ยิ่งมากขึ้น อันนี้เป็นปีกขั้นแรกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ปีกเล็ก ปีกขั้นสองก็ยังเล็กอยู่นะครับ ปีกขั้นสามเนี่ยก็จะมีความใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ถ้าเราอัปเกรดไปถึงขั้นสิบสองได้บอกเลยว่าโคตรเท่ หรือถ้าเราอยากเท่ก่อนนะครับ เราก็มาเลือกสวมใส่ใช้งาน skin เออ ดูปีกขนาดนี้เลยนะครับ ลอง skin ปีกฤดูหนาวนิรันดร์ นี่ครับ สีฟ้าแบบนี้เลยนะ แล้ว skin ปีกมงคลล่ะ ยังก็ว้าวเลยนะครับ แต่ยายูเท่มาก ก็มีหลาย skin นะครับให้เราเนี่ยไปหา แล้วก็แต่ละ skin ก็จะบวกพลังด้วยนะครับ ผมว่าที่เท่เลยนะ นี่ครับผมทูตตกสวรรค์หรือว่าจะเป็นนี่วีรชนผู้กล้าหาญอันนี้ก็เท่ไม่แพ้กันราชันนภาปีกมีเยอะมากระบบปีกนะครับเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ไม่เท่อย่างเดียวนะ เก่งด้วยนะครับ เพราะว่าบวกพลังให้โคตรเยอะ แสงสวรรค์หกปีก และถ้าเพื่อนๆอยากเก่งได้ง่ายมากยิ่งขึ้นภายในเกมนี้เขาก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆ ที่เป็นตัวช่วยสำคัญนะครับ มีเติมเงินเราจะได้รับไอเทมมากมาย ที่เป็นตัวช่วยในการเพิ่มค่าพลัง หรือจะเป็นอุปกรณ์เทวะแบบนี้นะครับ ก็มีเหมือนกัน โปรเปิดเซิร์ฟนี่สำคัญเลย มีพวกแพ็กเกจประจำวัน เติมเงินเปิดเซิร์ฟเวอร์ มี skin พาหนะเป็นรถด้วยนะครับ ลักนิรันดร์มีปีกเท่ๆแบบนี้ฮะ ความเร็วแสง หรือจะเป็นชุดแฟชั่นเกาะหนามทองคำแล้วก็มีวิญญาณผู้คุ้มครอง พวกนี้ก็ควรที่จะต้องเปิดด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะจะได้พวกผล buff อย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับ บวก buff EP ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผู้พิทักษ์ลาวาเนี่ยจะได้ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ จริงๆก็ยังมีในส่วนของระบบต่างๆ อีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประมูล การต่อสู้บอสโลกบอส world การต่อสู้ข้ามเซิร์ฟความมันภายในเกมนี้เพื่อนๆสามารถไปค้นหากันได้นะครับ และนอกจากนี้ผมมีโค้ดมาแจก เราก็กดเข้ามาที่การตั้งค่า เลือกในส่วนของการแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็กรอกโค้ด silver เก้าเก้าเก้า จากนั้นกดทำการแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับ ยังไงสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้นะครับกับเกมตำนานแห่งเทพี Chaos หนึ่งเกมเทพนิยาย MMORPG ที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ล่าง description เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์อลังการ ความเท่ skin ปีกเท่ๆมากมาย รวมถึงพาหนะด้วยนะครับ อีกทั้งระบบทูตสวรรค์ก็มี ยังไงก็ขอฝากเกมนี้กันไว้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ